ฮัลโหลในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครน่าเปิดใน สามจุดหนึ่ง กันดีกว่านะครับ และแน่นอนครับเรามีการให้คะแนนของผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เสมอ แต่ก่อนหน้านั้นขอโปรโมทตัวเองเล็กน้อยนะครับ ถ้าคุณสนใจและชอบคอนเทนต์ของผม คุณสามารถไปติดตามผมได้ สี่ ช่องทางเลย YouTube Facebook TikTok Twitch เลือกติดตามได้เต็มที่ ถ้าใครสนใจในส่วนของ live stream นะครับสามารถเข้ามาดูของ YouTube แล้วก็ Twitch ได้เลยครับ แล้วก็ขอเน้นย้ำอย่างหนึ่งนะครับ ขอพูดเล็กๆน้อยๆแบบอาจจะน่ารำคาญนิดนึงคือ ได้โปรดรู้ไว้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เอาไว้ช่วยในการตัดสินใจ ฉะนั้นไม่ต้องทึกทักเอาเองว่ายิ่งคะแนนต่ำยิ่งกาก มันไม่ใช่ระบบอย่างนั้นนะคือทุกตัวละครเก่ง แต่แค่มันอาจจะไม่น่าเปิดสำหรับหลายๆ ไอ ดี ผมเลยคะแนนออกมาต่ำแค่นั้นเอง แต่ส่วนพวกตัวละครเก่าๆที่ได้คะแนนน้อย คุณก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงได้คะแนนน้อยนะ ถ้าคุณเล่นมาเยอะมากพอคุณคง get เหมือนผมนั่นแหละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มต้นที่ตัวละครแรกทิปปี้ตัวละคร support ผาดประสานที่สามารถทำ damage ได้นิดหน่อยราวกับว่าถูกออกแบบมาให้ตัวละครเฮอร์ต้ากับสายตัวละครที่สามารถฟื้นฟูพลังงานได้ อย่างเช่น Huohuo เป็นต้นที่อาจจะถูกยกระดับให้สูงขึ้นจากการมาถึงของทิปปี้เข้าไปอีก และนอกจากนั้นนะครับทิปปี้ยังมีเลือดที่เยอะมาก ฉะนั้นอาจจะพอเป็นนัยๆได้ว่าตัวละครในอนาคตอาจจะเป็นตัวละครที่สามารถกินเลือดเพื่อนได้หรือเปล่า และทิปปี้จะกลายเป็นตัวละครที่เหมาะกับทีมเหล่านั้น ก็เลยทำให้ทิปปี้ต้องมีเลือดที่เยอะไว้ก่อนหรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะครับทิปปี้ก็ดูเป็นตัวละครประสานที่น่าจะมาแทนในส่วนของโรบินได้ ในส่วนของทีมในอนาคตพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นมีเดียแคสโตไรอะไรพวกนี้ทิปปี้น่าจะมาแทนในส่วนตรงนี้ได้มากกว่าโรบินมากๆ นั่นเท่ากับว่าทิปปี้นะครับจะกลายเป็นตัวละคร top four ของ support ที่ดีที่สุดในเกม อาจจะทำให้ภาษีของตัวละครนี้ค่อนข้างจะดูดีขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ แต่สุดท้ายนะครับนี่คือการคาดเดาไปหมดเลย ฉะนั้นอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็แล้วแต่ แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะครับ ถ้าคุณมีเพชรเหลืออะไรจริงๆ ผมแนะนำว่าให้เปิดทิปปี้ไว้ดีกว่า เพราะนี่คือตัวประสาน โอเค ประสานเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเก่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันแค่อาจจะต้องมีวิธีนู่นนี่นั่น หรือว่าทีมที่เอามาเหมาะกับประสานตัวนั้นๆเฉยๆ มันจะได้ไม่เป็นเหมือนเคสโรบินนะที่คนสาบส่งก่อนที่จะเริ่มเปิดกันนั่นแหละ เราพูดเกริ่นไว้เรียบร้อยครับ เรามาให้ในส่วนของคะแนนกันดีกว่า คะแนนสำหรับผู้เล่นเก่า ถ้ามองจากมุมมองผมเลย ตัวละครทิปปี้เป็นตัวละครที่อนาคตสดใสมากๆ ฉะนั้นการเปิดมาไว้ในดีไม่ใช่เรื่องที่แย่ แต่การข้ามไปเลยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้น ผมว่าตัวละครทิปปี้ผมจะให้คะแนนสักประมาณเจ็ดทับสิบแล้วกันนะครับ เผื่อไว้สำหรับคนที่อยากจะข้ามแล้วก็เผื่อไว้ที่คนอยากจะเปิดอยู่แล้ว ก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าตัวละครทิปปี้เป็นประสาน ฉะนั้นประสานเปิดมาไม่มีคำว่าขาดทุน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเพชรให้แคสโตไรหรือเปล่า เพราะว่าคุณก็อยากเปิดแคสโตไรคุณก็อยากเปิดมีเดียหรือว่าอานาซาอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเพชรเหลือจริงๆ ก็ข้ามไปเลยครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณมีเพชรเหลือที่จะเปิดหนึ่งทองเนี่ย ผมว่าลงกับทิปปี้ก็ดีนะครับ ไม่ได้แย่นะ และในส่วนคะแนนของผู้เล่นใหม่นะครับคำถามก็คือ คุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณมีตัวละคร support ติดใน ไอ ดี สักสองตัวหรือยัง ถ้าคุณมีโรบิน มีซันเดย์แค่นี้คุณก็ไม่จำเป็นต้องเปิดละทิปปี้ เพราะผมค่อนข้างจะแนะนำว่าคุณควรเอาเพชรในการเปิดทิปปี้เนี่ยไปเปิดตัวละครอย่างเช่นมีเดียแคสโตไรอานาซาตัวละครที่เป็น ดี พี เอส ซะมากกว่าก่อนที่จะมาเปิด support เพราะสุดท้ายแล้ว support จะ rerun ตลอดอยู่แล้วล่ะ ฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับข้าม Tribbie ไปได้ ซึ่งพอพูดอย่างนั้นนะครับตัวละคร Tribbie สำหรับผู้เล่นใหม่ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ห้าทับสิบเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณมี support ไหมแค่นั้นแหละ ขออนุญาตสรุปแบบง่ายๆเลยกันนะครับ ง่ายๆก็คือ Tribbie เป็นตัวละครที่ทุกคนควรมี แต่ไม่จำเป็นต้องมีณเวลานี้ คุณรอเวลาที่ rerun มาก็ได้ แล้วค่อยเปิด Tribbie ก็ไม่ใช่ปัญหา ยิ่งในส่วนของ สามจุดสอง มีแคสโตไรกับอนาซารวมถึงมีเดียต่อหลังเนี่ย ทำให้เหตุผลในการข้าม Tribbie มีเยอะมาก ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับพวกคุณเลยว่าอยากได้แบบไหน ในส่วนของคนที่ควรเปิดนะครับ อันดับหนึ่งคือคนที่ชอบ โอเค เราเข้าใจตรงจุดนี้เนาะ แค่ชอบก็เปิดเลย อันดับที่สองคือคนที่มองอนาคตไกลๆเลยว่า ตัวละครนี้มีโอกาสเข้ามาเป็นในส่วนของ top four ตัวละคร support ที่เก่งที่สุดในเกม อันดับที่ สาม คือคนที่ยังไม่มีในส่วนของตัวละคร support จริงๆจังๆนะครับ อันนี้คือผู้เล่นใหม่เลย ที่แบบว่าไม่มีรวนเหมยไม่มีซันเดย์ไม่มีโรบินอะไรเงี้ย เปิด Tribbie มาก็ถือว่าคุ้มค่าครับ แล้วเราก็ไปต่อในส่วนของตัวละครที่สองนะครับ ตัวละคร rerun ยุนลี่เป็นตัวละครแรกที่ทำคลิปออกมาจริงจังสำหรับช่องนี้เลยครับ ฉะนั้นแน่นอนครับตัวอวย แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราให้คะแนนยุนลี่เยอะ เอาไปพูดถึง skill หรือว่าความสามารถของยุนลี่แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ อย่างแรกคือยุนลี่เป็นตัวละครสายเคาน์เตอร์ที่เก่งที่สุดในเกมณเวลานี้ โอเค เพราะว่าสายเคาน์เตอร์มีแค่ไม่กี่คน และยุนลี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละ ซึ่งสายเคาน์เตอร์นะครับทุกคนก็จะติดภาพจำเป็นในตัวของคาร่าทำให้เคาน์เตอร์ดูเป็นสายที่ไม่เก่งและไม่ได้น่ากด แต่มันผิดอย่างหนึ่งนะคือตรงที่โอเคเคาน์เตอร์อาจจะไม่ใช่ตัว damage แรงเทียบเท่ากับอาคารอนไม่ได้เทียบเท่ากับเฮอร์ต้าไม่เทียบเท่ากับเฟอร์เซียอะไรพวกเนี้ยพวกตัวละคร meta เนี่ย อ่าหยุนลี่เทียบเท่าไม่ได้เลยสายเคาน์เตอร์เทียบเท่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ข้อดีของสายเคาน์เตอร์ก็คือ การทำ damage ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวละครนั้น ขึ้นอยู่กับมอน เท่ากับว่ายิ่งมี monster เยอะหรือว่า monster ตีถี่ตีบ่อยเคาน์เตอร์จะมีประสิทธิภาพมากๆในการเล่น และสามารถผ่านได้ทุก content ในเกมไม่ว่าจะเป็น Pure Fiction Apocalypse เอ็ม โอ ซี ทุกอย่าง นั่นเลยทำให้ตัวละครหยุนลี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเหมาะกับผู้เล่นใหม่สุดๆ โอเคครับ เราไปพูดในส่วนของคะแนนตัวละครนี้กันดีกว่า อย่างแรกเลยสำหรับผู้เล่นเก่าควรเปิดหยุนลี่มาไหม ถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าและยังไม่มีตัวละครในส่วนของกายภาพดีๆ ไม่ว่าจะเป็นอายันติบุญฮิวถ้ายังไม่มีตัวละครเหล่านี้ ผมว่าคุณก็น่าจะข้ามหยุนลี่ไปได้เลยครับแบบไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าการที่คุณไม่มีกายภาพอยู่แล้วแปลว่าคุณมีตัวละครธาตุอื่นที่เก่งอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ การเปิดยูลี่มาไม่ได้ทำให้ดีคุณดีขึ้นแน่นอน ฉะนั้นปล่อยผ่านได้เลยครับยูลี่ ซึ่งคะแนนที่จะได้นะครับผมก็ให้ประมาณสามทับสิบและกันเพราะมันไม่ค่อยว้าวสำหรับผู้เล่นเก่าจริง ๆ และในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่มีตัวละคร ดี พี เอส เก่งๆ ยังไม่มีตัวละคร support เทพๆอะไรพวกเนี้ยยุนลี่สามารถใช้ทีมถูกในการผ่านได้ถึงมันจะไม่ได้ดีว้าวขนาดนั้น แต่สามารถพาคุณผ่าน เอ็ม โอ ซี ได้อาจจะไม่ใช่จบนะ แค่ผ่านผ่าน Apocalypse ได้ผ่าน Fusion ได้ยุนลี่สบายอยู่ฉะนั้นคะแนนที่ควรจะได้สำหรับยุนลี่ผู้เล่นใหม่เลย ผมจะให้อยู่ประมาณสักแปดทับสิบ ถือว่าดูดีถ้าเปิดมาแต่การเก็บเพชรไว้เปิดมีเดียหรือว่าตัวละครอื่นในอนาคตก็ดูดีกว่านะครับสรุปแบบง่ายๆนะครับว่าใครควรเปิดยุนลี่บ้างก็เอาแบบ simple เลย คือคนที่ชอบตัวละครนี้โอเคเรา get ตรงส่วนนั้น อย่างที่สองคือคนที่ขาดตัว ดี พี เอส ที่สามารถไปได้หลาย ๆ ที่ อาจจะไม่ใช่ การไปสุดทุกทางแต่อย่างน้อยคือพาคุณเก็บเพชรได้แน่นอนครับแล้วก็ไปกันต่อนะครับในส่วนของตัวละครที่สามไม่เดียมิเดียไม่ดีชื่อพี่แกอยากอ่านยังไงก็อ่านเถอะตัวละครที่ออกแบบมาเล่นเกี่ยวกับเลือดเหมือนตัวละครเบสและมีท่าเคาน์เตอร์แบบรุนแรงด้วยการปล่อยสิงโตโอ้โหเรียกว่า the best ครับผมผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครจินตภาพ มาใหม่แรงๆพี่แกเป็นทางเลือกและถ้ายิ่งว่าใครมีแผนในการเปิด Tribbie อยู่แล้วและอยากเปิดพี่มีเดียต่อถือว่าสุดยอดครับคุ้มค่าแน่นอนแต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ว่าเป็นสเกลเลือดเรายังไม่รู้ว่าจะมี relic ไหนที่ออกแบบมาพวกตัวละครสเกลเลือดได้ดีกว่าเซตของพี่เบสไหมซึ่งต้องรอดูในอนาคตนะครับถ้าเขาออกแบบมี relic ใหม่มาโอเคพี่มีเดียอาจจะไปต่อได้แต่ถ้าไม่ก็คงต้องรอลุ้นประมาณหนึ่งอันนี้เป็นในส่วนของ relic นะไม่ใช่ตัวละครนะครับแต่ถ้าว่ากันง่ายๆเลยก็คือพี่แกเป็นตัวละครที่เก่งแบบเก่งแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนแค่นั้นแหละอนาคตของตัวละครพี่แกไม่ได้ดูเหมือน Tribbie เท่าไหร่ที่แบบอาจจะได้ไปหลายที่หน่อยแล้วเราก็มาให้คะแนนความน่าเปิดของตัวละครนี้ของผู้เล่นเก่าดีกว่านะครับถ้าว่าการตามตรงจากผมเลยผมมองว่าพี่แกก็เป็นตัวละครที่น่าเปิดมาติดไว้ใน ไอ ดี มากๆด้วยความที่ว่าเป็นจินตภาพและจินตภาพเรายังไม่มีจินตภาพเก่งๆจริงๆจังๆสักตัวมันเลยทำให้พี่มีเดียดูมีภาษีน่าเปิดแบบสุดๆนะครับในส่วนของการหา ดี พี เอส จินตภาพแต่เกิดเรื่องน่าเศร้าอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่าแคสโทไรมาต่อจากพี่แกโอเคเท่ากับว่าคุณอาจจะเหลือเพชรหรืออาจจะไม่เหลือการข้ามพี่มีเดียก็เป็นทางออกได้เหมือนกันด้วยความที่ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เลยอยากจะให้คะแนนพี่มีเดียตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดทับสิบ แล้วกันมีติดไว้ไม่เสียหายแต่ข้ามไปก็ไม่เสียหายเหมือนกันยิ่งถ้าพี่แกกลายเป็นเหมือนยุนลี่ที่ไปได้ทุกที่แต่ไม่ได้เก่งทุกสายเนี่ยโอ้พี่แกก็ก็คงอยู่ได้แค่นี้แหละครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับในส่วนของคะแนนผู้เล่นใหม่โอเคค่อนข้างจะดูดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าผู้เล่นใหม่หลายๆคนอาจจะไม่มีในส่วนของ damage จินตภาพแบบว้าวๆฉะนั้นคะแนนก็เลยต้องสูงหน่อยนะครับในส่วนของคะแนนผู้เล่นใหม่ผมจะให้อยู่ที่ เก้าทับสิบ ไปเลยหายเป็นหนึ่งเผื่อไว้เผื่อใครเปิด Tribbie แล้วแล้วไม่มีเพชรเหลือ จะได้ข้ามพี่มิเดียไปเปิดแคสไลท์เอาจะดีสักกว่านะครับก็เลยให้เก้าทับสิบไว้ไม่ใช่ตัวละครที่น่าเปิดแบบสิบเต็มสิบขนาดนั้นแล้วเราก็มาสรุปกันแบบง่ายๆนะครับว่าใครควรเปิดบ้างอันดับแรกก็แน่นอนคนชอบคนหล่อนั่นแหละพี่แกหล่ออยู่แล้วฉะนั้นใครอยากเปิดเปิดได้เลยอันดับที่สองก็คือคนที่ขาดตัวละครในส่วนของ ดี พี เอส จินตภาพอันดับที่สามก็คือคนที่เปิด Tribbie มาแล้วไม่อยากเล่นกับแคสโตไรหรือว่าอาจจะมีเพชรเหลือพอสำหรับแคสโตไรแล้วก็พี่มีเดียด้วยการเปิดพี่มีเดียก็ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่ครับว่ากันง่ายๆก็คือคนเปิด อี ศูนย์ นี่แหละครับเปิดหลายๆตัวมาเล่นแต่ไม่ได้แบบเปิด Lightcone ให้แต่ละตัวอย่างเงี้ยเออแบบผมอ่ะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวละครที่สี่ตัวละครที่หุ้นขึ้นมาเสมอหุ้นขึ้นมาตลอดนะครับในส่วนของ Huohuo ด้วยความที่ว่าพักหลังๆนะครับมีแต่ตัวละครที่ใช้ skill ulti ค่อนข้างบ่อยฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Huohuo ถึงหุ้นขึ้นตลอดและเกือบที่จะเป็นหนึ่งในตัวละคร sustain ที่ดีที่สุดในเกมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เพราะว่าภาษีของตัวละครนะครับ Huohuo เป็นภาษีที่ดีมากเช่นการเพิ่ม เอ ที เค มันอาจจะห่วยแตกไปนิดนึงการล้างสถานะเออเราอาจจะไม่ได้สนใจการ heal ไม่ได้สนแต่ที่สำคัญอยู่ตรงที่ ulti ที่สามารถฟื้นฟูพลังงานให้ทีมได้ต่างหากนั่นคือหัวใจที่ทำให้หัวหัวถูกยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆและยิ่งการมาถึงของ patch สามจุดศูนย์ นะครับทำให้เราเห็นเลยว่าเฮอร์ต้ากับอาคาเรียต้องใช้ ulti เยอะมากๆหัวหัวก็เลยถูกอัพระดับขึ้นไปอีกแต่ก็ขอพูดตามตรงนะครับว่าหัวหัวเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้รู้สึกว่าว้าวอะไรขนาดนั้นผมก็เลยจะให้คะแนนสำหรับหัวหัวอยู่ที่เจ็ดทับสิบนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าก็คิดซะว่ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ยังจะสามารถจบได้ภายในห้า cycle อยู่ดีคือคุณยังได้เพชรในการผ่าน end game ได้ต่อให้ไม่มีหัวหัวก็ตามในตัวละครที่ต้องการพลังงานตอนเล่นคุณอาจจะขัดใจนิดนึงแบบเอ้ยขาดนิดนึงตัวละครนี้ขาดนิดนึงอย่างนั้นนะแต่มันไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันผ่านได้แล้วก็ในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับผมอยากให้คะแนนหัวหัวเลยอยู่ที่สิบเต็มสิบสำหรับผู้เล่นใหม่ ยิ่งถ้าใครไม่มีตัวละคร sustain ด้วยเนี่ยหัวหัวยิ่งแบบสิบแบบเต็มสิบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะคือโอเคอย่างแรกก็คือคุณไม่มีตัว heal นั่นก็ได้คะแนนเยอะแล้วอย่างที่สองคือหัวหัวหุ้นขึ้นเรื่อยๆนั่นเลยเป็นเหตุผลข้อที่สองที่น่าเปิดสรุปแบบง่ายๆนะครับคนที่ควรเปิดตัวละครนี้ก็อย่างแรกคนที่ชอบอย่างที่สองก็คือคนที่มองอนาคตว่าหัวหัวอาจจะมีสิทธิ์ไปได้ไกลกว่านี้อีกอันดับที่สามคือคนที่ขาดตัว sustain หนึ่งตัวโอเคครับเราพูดแบบจนหมดไส้หมดพุงแล้วแต่ขอเน้นย้ำอย่างหนึ่งแล้วกันนะว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมฉะนั้นถ้าคุณมีไอเดียเปิดตัวละครอะไรแล้วแต่คุณเลยแต่ถ้าคุณไม่มีไอเดียจริงๆคุณสามารถมาถามได้คอมเมนต์ได้นะครับไม่ก็ถามใน Discord ได้เลยเดี๋ยวก็จะมีคนไปตอบคุณเองแต่ถ้าคุณพิมพ์ในคอมเมนต์ผมก็จะตอบคุณเองแค่นั้นแหละแล้วผมก็ขอพูดถึงเรื่องลำดับความน่าเปิดในตัวละคร list นี้แล้วกันนะอ่ะอย่างแรกเลยผมอยากให้ตัวละครของ Tribbie เป็นตัวละครน่าเปิดที่สุดเพราะว่าเป็นในส่วนของประสานโอเคอย่างที่สองคือส่วนของมิเดียเพราะว่าเป็นตัวละครจินตภาพอันดับที่สามก็จะเป็นหัวหัวเลยเพราะหัวหัวขึ้นขึ้นตลอด ง่ายๆเลยแค่นั้นเองส่วนอันที่สี่ต้องให้ความน่าเศร้าอย่างหนึ่งคือหยุนลี่เป็นตัวละครที่น่าเปิดน้อยที่สุดในนี้เพราะว่าหยุนลี่มานานแล้วแล้วก็ได้เห็นประสิทธิภาพมากันเยอะแล้วว่าหยุนลี่ก็ได้เท่านี้แล้วอ่ะมันก็เข้าใจได้แล้วครับโอเคแต่คลิปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับขอบคุณที่อุตส่าห์แวะมารับชมกันนะครับน่ารักกันมากๆเลยทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์ให้จริงๆครับน่ารักกันสุดๆไปเลย ครับ see you ครับเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับบาย